ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะตรงที่ว่า ดินแห้งปลูกนาแล้งมันสิเกิดหรือบ่เกิดพอดีเนาะค่ะฝนตกมาค่ะ ก็เลย ต้นมันเกิดอยู่ค่ะนี่ค่ะช่วงนั้นฝนตกมานะคะ ปลูกได้ประมาณสองสามมื้อ ฝนก็ตกมาค่ะตอนนี้ ต้นมันกะขนาดนี้แล้วค่ะ นะคะ นะคะ พอดีมีฝนมาค่ะ มันก็เกิดแต่สิมีบางต้นเนาะค่ะ ที่บ่เกิดเพราะว่าตอนปลูกอ่ะดินมันแห้งนะคะ นะคะ ต้นนี้น่าจะบ่รอดหรอกค่ะ อันนี้ก็จะเกิดอยู่เนาะค่ะเนาะ ส่วนมากก็เกิดค่ะโดยมาก แต่ว่าบางส่วนก็จะบ่เกิดนะคะเนาะ นะคะ ค่ะก็เอามาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่ กดติดตาม ให้แล้วแล้วก็ รับชมคลิปมานำกันเนาะค่ะเนาะแล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นำแน่จะได้ เฮ็ดคลิปขึ้นมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ